สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เรามาเจอกันในส่วนของไพ่เล่าเรื่องนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เบื้องบนนะคะ เบื้องบนอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะคะ เบื้องบนอยากจะสื่อสาร อะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะคะ ทุกคนนะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นราศีใดราศีหนึ่ง เป็นของทุกๆราศีทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ลองเปิดใจรับชมดูนะคะ มันเป็นพลังงานรวมนะคะอืม มาดูกันสิ่งที่เบื้องบนอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ สี่เหรียญ The Star เกิดขึ้นนะคะ The Chariot นะคะ สองเหรียญ Two of Pentacles เป็นไพ่ Queen of Pentacles นะ ต่อมานะคะ Nine of Pentacles นะคะ The Hangman อืม ชีวิตของคุณนะคะอ้อคิดว่าเบื้องบนเขาพยายามจะสื่อสารกับคุณนะคะ ในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ นะคะ อืม เขาบอกว่าชีวิตของคุณน่ะนะคะ ผ่านอะไรมาค่อนข้างโชกโชนเลย ในเรื่องของความบาดเจ็บ ในเรื่องของการสูญเสีย ในเรื่องของความรู้สึกของความผิดหวังนะคะ ถูกทรมานมามากเลย บางคนนะคะ โดนเขาคุกคามทำร้าย โดนกลั่นแกล้ง โดนใส่ร้ายป้ายสี หรือมีคนพยายามที่จะเบียดเบียนไม่อยากให้คุณประสบความสำเร็จ นะคะ คอยหาเรื่องคุณอยู่ตลอดเวลา เหตุเพราะความอิจฉาริษยา นะคะ หลายๆคนโดน มาเยอะกับการโดนกระทำนะคะ ลับหลังจากผู้ที่ไม่หวังดี เพียงเพราะ คุณดูมีฐานะการเงินที่ดีกว่า คุณมีความสามารถในการหาเงินได้เยอะกว่า คุณเป็นคนที่เก่งมากนะคะ คนคนนี้อาจจะอิจฉาคุณแบบขั้นสุดเลยนะคะ เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณมาก แล้วคุณก็ไว้ใจเขามากนะคะ รักเขามากเช่นเดียวกันนะคะ แต่สิ่งที่เขาทำกับคุณคือไม่มีคำว่ามิตรภาพนะคะ ไม่มีคำว่าเพื่อน มีแต่คำว่าคู่แข่งนะคะ พร้อมที่จะทำร้ายคุณได้ตลอดเวลานะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เบื้องบนสื่อสารบอกกับทุกคนว่าพลังงานสิ่งชั่วร้าย คนชั่ว คนร้าย คนจิตใจไม่ดีนะคะ ถูกสยบเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ถูกกดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กฎแห่งกรรมกำลังทำงานให้นะคะ คือเขาบอกว่าคุณโดนสกัดในเรื่องของการเงินมาเยอะมากนะคะ สิ่งที่เบื้องบน นำทางคุณในค่ำคืนนี้เขาบอกว่า ถ้าคุณเคยหมุนเงินนะคะ การเงินไม่พอใช้แล้วคุณก็วิตกกังวลมากว่า เออ คุณจะหามาจากไหน บางทีคุณอยากไปเที่ยว คุณอยากไปพักผ่อน คุณอยากลงทุน แต่คุณไม่มีเงิน มากพอที่จะไปลงทุนได้ เพราะทุกอย่างมันแบบ มันพอดีเป๊ะเนาะในแต่ละเดือนน่ะนะคะ เขาก็บอกว่าเงินน่ะ นะคะ จะทะลักเข้ามาหาคุณมากมายเลยนะคะ กระแสทางการเงินนะ Nine of Pentacles คือหลั่งไหลเข้ามาหาคุณมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เหมือนพลิก พลิกชีวิตของคุณไปเลยนะคะ อืม ใครที่พยายามเทียบคุณ พยายามก๊อปปี้ลอกเลียนแบบในการทำงาน พยายามกลั่นแกล้งคุณนั่นนี่นะคะ ประสงค์ร้ายกับคุณน่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นในเรื่องของการถูกกำจัดแบบถอนรากถอนโคนด้วยพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ เทวดาที่รักษาตัวคุณตอนนี้ท่านดุมากนะคะ ค่อนข้างดุนะคะ แล้วก็ไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางคุณ เพราะว่าการขัดขวางคุณเท่ากับทำให้ภารกิจของคุณในภพชาติเนี่ยมันล่าช้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเขาเชือดนะ ขออนุญาตใช้คำนี้นะคะ ถ้าใครขวางอีกไม่รู้ที่ต่ำที่สูง ไม่รู้ผิดชอบช่วยดีชั่วดีนะคะ ไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ยังมาแบบ อืม แบบสไลด์หน้าเข้ามา นะคะ นะ เข้ามานะ จุนจ้านนะคะ กับเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาก็จะ เคลียร์นะคะ กำจัดนะคะ คำว่ากำจัดในที่นี้คือลงโทษด้วยวิบากกรรมต่างๆนะคะ เขาก็ต้องโดนหนักอย่างหนักแน่นอนค่ะ เขาเรียกว่าคนไม่เจียมตัวพลังงาน พลังงานของศัตรูอะค่ะ เนื้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านพยายามสื่อสารว่า เออ ดูไม่เจียมตัว ดูไม่ใช่เรื่องของตัวเองแล้วเสลอนะคะ เขาจะแบบสไลด์หน้าเข้ามาทำไม ไม่ ไม่ได้รับเชิญอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาก็เลยบอกว่า เขาก็ไม่พอใจ เขาไม่พอใจมากๆนะคะ เขารู้สึกว่า เหมือนรู้ทั้งรู้ ว่าแข่งอะไรคุณไม่ได้ เราทำไมต้องมาท้าทายอะไรเช่นเนี้ยนะคะ เหมือนเด็กปีนเกลียวกับผู้ใหญ่อะนะคะ พลังงานที่ท่านพยายามสื่อสาร เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะลงดาบอย่างหนักเลย สำหรับใครที่ ยังไม่รู้นะคะ อยู่ไม่เป็น อืม สำหรับใครที่อยู่ไม่เป็นนะ สไลด์หน้ามาหาคุณนะคะ มาจุนจ้านเรื่องของคุณนะ เขาจะปราบ เขาจะลงโทษให้หมดเลยนะคะ โทษฐานที่ทำให้ภารกิจทุกอย่างมันล่าช้าไปหมดเลยนะคะ อ่ะ ในส่วนตรงเนี้ยนะคะ เขาบอกว่าชีวิตของคุณน่ะกำลังคลี่คลายนะ ปัญหากำลังคลี่คลาย คุณจะอยู่ในจุดของความปลอดภัย การอยู่ภายใต้ร่มเงาของศาสนา ร่มเงาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทพกำลังอวยพรคุณ แต่ในเนี้ยแหละ อย่างนี้เมื่อกี้ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องศัตรูไปว่า อืม เขาดูไม่พอใจ หมายถึงว่าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะคะ เขาดูไม่พอใจว่า ทำไมอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องของเขาอะค่ะ ทำไมถึงมายุ่ง ทำไมถึงมาขัดขวาง ทำไมถึงมาท้าทาย ตัวเองเป็นแค่มนุษย์ คนคนหนึ่งธรรมดามาก แม้กระทั่งชีวิตตัวเองอะ ยังเอาไม่รอด ยังต้องไปนั่งขอพร ขอเงิน ของาน ขอความสำเร็จ แต่ทำไมถึงท้าทาย กับเบื้องบนทำไมถึงท้าทายกับเทวดาประจำตัวคุณทั้งที่คำว่าเทวดาก็ต้องเหนือกับมนุษย์ต้องอยู่ในภพภูมิที่สูงกว่าต้องมีฤทธิ์อิทธิฤทธิ์นะคะไม่งั้นถ้าเขาไม่ใหญ่โตกว่าคุณเนี่ยเขาจะปกป้องคุณได้หรอจริงไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสื่อสารออกมานะคะมันมีความเด็กปีนเกลียวนะคะคนปีนเกลียวนะอืมไม่อยากจะใช้คำที่มันแรงไปมากกว่านั้นนะเอาง่ายๆแบบอืมยื่นจมูกมาในเรื่องของคนอื่นอะนะคะอยู่ไม่เป็นนะคะกากันมากคิดว่าตัวเองเป็นคนเก่งนะคะคิดว่าตัวเองแบบจะเอาอยู่นะจริงๆเขาก็บอกว่าแค่เขาบี้นิดเดียวก็กระจุยกระจายแล้วเนี่ยนะคะพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคือท่านจะสั่งสอนนะคะให้หลาบจำให้รู้ผิดชอบช่วยดีให้รู้ว่าควรอยู่ในที่ของตัวเองนะคะอย่ามาจุนจ้านในเรื่องของคนอื่นนะอ่าทีนี้ขออนุญาตดูศัตรูนิดนึงนะคะ ดูกัดไม่ปล่อยเนาะนะคะดูล้นหาที่มากเลยนะคะศัตรูเป็นเช่นไรนะคะคนนี้เป็นคนที่มักใหญ่ใฝ่สูงอีโก้สุดๆเลยนะคะเขาเขาค่อนข้างมั่นใจว่าเขาเป็นคนเก่งอะนะคะเอาจริงนะคะไม่ว่าเขาจะทำอะไรคุณน่ะสุดท้ายสิ่งไม่ดีมันก็ย้อนคืนกลับไปหาเขาหมดถ้าเขาเคยมีเงินเยอะมากแล้วก็เหิมเกริมในการทำร้ายคุณเพราะเขาคิดว่าบาปมันไม่มีตัวตนน่ะนะคะบาปมันก็อยู่ในตัวเขานั่นแหละค่ะนั่นแหละตัวตนเขาคือบาปนะคะเขาก็บอกว่าพลังงานตรงนี้เขาจะไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตของเขาและเขาจะต้องออกจากสังคมไปเพราะความน่าอับอายจะมีเรื่องที่น่าอับอายเกิดขึ้นการถูกประจานการถูกเปิดโปงความจริงความลับโป๊แตกหรือการหนีตำรวจเพราะว่าเป็นบุคคลในเครื่องแบบนะคะการหนีการจับกุมนะคะหนีเข้าป่าไปเลยอะค่ะอ่าเป็นลักษณะของการลี้หลบหลีกหลบลี้นะคะแต่เป็นในลักษณะของการไปอยู่ในพื้นที่ภูเขาพื้นที่ป่าพื้นที่ที่มันเป็นดงนะคะทุรกันดารนะคะอืมชีวิตเขาอะจากจุดที่มีเงินเนี่ยเขาจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะนี่แหละคือผลกรรมของการอยู่ไม่เป็นอยู่ไม่เป็นนะคะเนาะอ่ะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่ไหมนะอืมถามว่าเขาคิดไหมอ่ะคนนี้คิดเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลาเพราะด้วยคุณดูเป็นคนที่เพอร์เฟกต์มากนะคะคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมด้วยความรู้ความสามารถหน้าตาของคุณสติปัญญาของคุณทุกอย่างคือคุณเกิดมาแบบ born to be มากๆอะนะคะประสบความสำเร็จอย่างงดงามเขาก็อยากเป็นเหมือนคุณนั่นแหละค่ะความริษยามันบังตาเขาไปหมดเลยนะคะอิจฉาว่าทำไมถึงมีแต่คนรักคุณทำไมถึงมีแต่คนชื่นชมคุณทำไมคุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่ในสิ่งที่เขาทำอ่ะทำไมทำไม่ได้เหมือนคุณทั้งที่ตัวคุณก็ชิลลันลาอิสระมากนะคะเขาอิจฉาในความเป็นอิสระของคุณอิจฉาในความสุขสบายอิจฉาในสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดของคุณเพราะไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณด้วยวิธีการไหนคุณก็รู้ทัน คุณก็รับมือได้ทัน แล้วคุณก็แก้เกมด้วยความเผ็ดแสบด้วยนะคะ คือคนคนนี้แบบคาดไม่ถึงอะนะคะ เขาอาจจะคิดว่าคุณดูไร้เดียงสาดูอ่อนต่อโลก อืม เหมือนโง่อะ มันจะทำอะไรก็ได้ แต่จริงๆคุณเหมือนรอให้เหยื่อตายใจเนาะ รอเหมือนคุณปล่อยให้เหยื่อแบบเฉลิมฉลองกินเหล้าจนเมาไม้คิดว่าตัวเองมีชัยชนะ นั่นแหละค่ะ คุณก็จะจัดการเชือดตอนที่เหยื่อเมา หรือตอนที่เหยื่อ อิ่มพุงกางไปไหนไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ นั่นแหละ คุณจะจัดการตอนที่ เขาสำราญเพลิดเพลินใจจนเกิดความประมาทนะคะ คุณก็มีเล่ห์ของคุณเล่ห์เหลี่ยมของคุณเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น อ้อก็มองว่าตัวเขาอะ มันนะคะ เขาประเมินคุณผิดมากๆเลยเนาะ อืม คนคนนี้ นะคะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ไม่รู้กาลเทศะ นะคะ แยกแยะไม่ได้นะ ปีนเกลียวสุดๆ สิ่งที่เขาทำให้กับคุณน่ะนะคะ ที่ผ่านมาคือคุณทรมานนะ คุณเหนื่อยมาก คุณอาจจะหายไปจาก อ่า สังคมไปเลยในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อฮีลลิ่งตัวเอง รักษาตัวเอง ปกป้องตัวเอง แต่คุณรู้ไหมเวรกรรมมันจะสะท้อนกลับไปหาเขา ถ้าเขาทำให้คุณต้องออกจากสังคม ต้องยุติการเล่นโซเชียล ต้องอยู่กับการ คอยระแวดระวัง มันมีความแพนิคเกิดขึ้น คุณต้องใช้เวลาในการฮีลใจตัวเองนานมาก สิ่งนี้มันจะสนองกลับไปหาเขา หนึ่งพันเท่า หนึ่งหมื่นเท่า หนึ่งแสนเท่า หรือเป็นล้านล้านเท่าได้ นะคะ อย่างที่บอกว่าเขาทำให้คุณต้องหาย หายจากสังคมไปใช่ไหม เขาต้องการให้คุณหายสาบสูญน่ะ อืม ในความต้องการของคนคนนี้คืออยากให้คุณหายสาบสูญไปเลย นะคะ ไม่อยากให้คุณมีตัวตนในสังคม ชีวิตเขาจะเป็นเช่นนั้น จะต้องหลบหนีเข้าป่า หนีหนี้ หนีคดีความ นะคะ หนีเรื่องราวใหญ่ๆอ่ะนะ ดูซิว่าเขาทำอะไรผิดไว้นะคะ อืม เขาบอกว่าถ้าไม่สะอาดจริงอย่ามาเล่นกับคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณท่านดุมากนะ ท่านบี้สุดๆเลยนะ แบบหยุมหัวได้ก็หยุมไปแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย อ่า เขาทำ เขาหมกเม็ดอะไรไว้ไหม แน่นอนค่ะ ธุรกิจผิดกฎหมาย ถึงขั้นเป็นสารเสพติดก็ยังได้นะคะ The Devil แบบ แบบผิดกฎหมายแบบรุนแรง รุนแรงมากๆนะคะ หรืออาจจะเป็นการไปทำร้ายคนอื่นในเรื่องของการยังวางยาพิษอะไรประมาณนี้ค่ะ คือ ตัวเขาอะ เหมือนเขาจะโดนเก็บอะค่ะ คำว่าโดนเก็บในที่นี้ มันมี มันมีตัวใหญ่ๆอยู่ในกระบวนการตรงนี้อยู่อะค่ะ อืม แล้วนางก็นางหรือผู้ชายคนนี้นะคะ เขาก็เป็นคนที่แบบ ปลายทางแล้วอะค่ะ ไม่ได้มีอำนาจเยอะ แต่ว่าเขาจะโดนโยนความผิดให้หนักๆ หรือเขาจะโดนแบบประมาณว่าปิดปากอะค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเขาต้องหนีค่ะนะคะ เขาจะหนี อืม เขาบอกว่าพลังงานของเขาอะ นะคะ มันไม่ได้สวยงามเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาวิตกกังวลมาก เพราะความทะเยอทะยานมักใหญ่ใฝ่สูงของเขานะคะ แถมคิดร้ายกับคุณอีกนะ เขาจะ เขาจะโดนแบบ อืม เหมือนไม่ดีอะค่ะ นะคะ ไม่ดีเลย เหมือนจะ เหมือนจะโดนสั่งนะ ใบสั่งออกมาในทางที่ไม่ดีกับชีวิตของเขาอะนะคะ อืม อันนี้คือในเรื่องของศัตรูนะคะ สิ่งที่เบื้องบนท่านแบบมาคลายความสงสัยในใจของคุณอะ ท่านบอกว่าอยากให้คุณสบายใจได้ว่า อืม ชีวิตคุณอะมันผ่านแล้วกับเรื่องตรงนี้ ถ้าเขาทำให้คุณติดขัดในเรื่องของเงินทอง ยังไงคุณก็ได้รับมหาศาลแน่นอน มันจะทะลักเข้ามาหาคุณ แล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่คุณต้องทำตัวต่อจากนี้คือความนิ่งสุขุมนะคะ เข้มแข็ง สิ่งที่คุณต้องทำคือการนั่งสมาธิ การฝึกสมาธิ เพื่อควบคุมอารมณ์ร้อน ดับความใจร้อนให้ได้นะคะ เพราะว่าในภายภาคหน้าคุณจะเป็นใหญ่ คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะอยู่ในจุดที่โดดเด่น เพราะฉะนั้นมันจะมาพร้อมกับความสง่างาม คุณต้องฝึกตนปฏิบัติตนตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปเลยคือการนั่งสมาธินะคะ เขาบอกว่าในสิ่งที่คุณโดนมา คิดซะว่ามันฟาดเคราะห์ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับต่อจากนี้มันสวยงามมาก มันถึงเวลาแล้วที่เบื้องบนจะประทานในสิ่งที่คุณเคยร้องขอเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวย การสมหวังในเรื่องของความรัก การหลุดพ้นจากปัญหาที่โดนคุกคาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณร้องขอเอาไว้ คุณจะได้รับการจัดสรรมาในเวลาที่ใช่และเหมาะสม ท่านบอกว่าท่านไม่เคยลืม ไม่เคยลืมคำมั่นสัญญาที่ให้กับคุณเอาไว้นะคะ ให้คุณได้แน่นอนนะ ขอให้คุณไว้วางใจนะคะ ชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะ จะดีค่ะ จะมีชื่อเสียงโด่งดัง จะสบายใจนะคะ ไม่มีในเรื่องของหนี้สิน ไม่มีในเรื่องของความชุลมุนว้าวุ่นอะไรอะนะคะ หรือถ้าคุณเจอปัญหาจุกจิกนะคะ วุ่นวาย เขาบอกว่าคุณจะมีสติ คุณจะใจเย็นมากพอที่จะควบคุมปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ ด้วยตัวของคุณเอง แต่คุณต้องใจเย็นนะคะ เขาบอกว่าคุณต้องใจเย็น คุณต้องสุขุม แล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณรอคอยมาทั้งหมดเลย ในนี้มีทั้งความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ อืม อาจจะมีคนเข้ามานะคะ เป็นเนื้อคู่ตัวจริงนะ เป็นอะไรที่บุกเข้ามาหาคุณเหมือนกันนะ เหมือนไม่ได้มาแบบโดยบังเอิญนะ เหมือนมาด้วยตั้งใจเลยค่ะ ตั้งใจเข้ามาหาคุณโดยตรงอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เขาบอกว่าคุณจะมีความสุขมากเลยอะค่ะ ชีวิตภายภาคหน้าของคุณนะคะ The World ความสมบูรณ์แบบ ความปลอดภัยนะคะ ชื่อเสียง อืม นะคะ ความสุขสำราญสบายใจแล้วก็การได้เริ่มโปรเจกต์ทำอะไรใหม่ๆเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากมาย คือว่าเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากที่พ้นวิบากกรรมจากศัตรูจากเพื่อนที่หักหลังจากคนที่คอยทำร้ายคุณ พอคุณพ้นตรงนี้แล้วคุณจะได้ทำภารกิจของคุณจริงๆที่ว่าคุณเกิดมาบนโลกใบนี้เพราะอะไรคุณต้องทำอะไร มันถึงเวลาแล้วคุณจะได้ทำคุณจะเข้าสู่กระบวนการนั้นอย่างเข้มข้นอย่างจริงจัง ชีวิตของคุณในอดีตชาติที่เคยสูงส่งที่เคยมีความสุขนะคะ มันจะกลับมา มันจะย้อนคืนกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ใช้ชีวิตเหมือนเหมือนชีวิตอันใกล้ของคุณนะคะ มันจะเป็นภาพจากอดีตชาติอะค่ะนะคะ ย้อนคืนกลับมา งงไหมอะ <laughs> คนฟังงงไหมคะ คือ คือเอาง่ายๆแบบชีวิตที่คุณเคยสุขสำราญในอดีตชาติ จะย้อนคืนกลับมาให้คุณได้เสพสมในอนาคตอันใกล้ เออ ไม่งงเนาะ <laughs> นะคะ กลัวงงมาก เขาบอกว่าทุกอย่างจะหมุนเวียนกลับมานะคะ มีแต่ความสุขสำราญสบายใจ มีคนคอยดูแล มีคนคอยปกป้อง มีคนคอย support คุณ งานบ้านงานเรือนอะไรอย่างเงี้ย มีคนดูแลให้นะคะ คือชีวิตของคุณตั้งแต่เกิดอะนะคะ ตอนเนี้ยทำเองทุกอย่างนะคะ เหนื่อยด้วยนะคะ อ่อนล้าด้วยงานก็ต้องทำงานบ้านก็ต้องทำ เยอะแยะไปหมดเลย เขาก็บอกว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะมีบริวารที่คอย support คุณดูแลคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่ติดไม่ขัดอะไร คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ อืม สิ่งที่เบื้องบนอยากบอกกับคุณเขาบอกว่าแน่นอนแหละนะคะ หลายท่านถ้ารอคอยการมีลูกนะคะ มีบุตรนะ จะสมหวังนะ มีพลังงานของอภิชาตบุตรนะคะ รอการมาเกิดกับคุณนะคะ เขาเลือกแม่ของเขา เขาเลือกพ่อของเขาไว้แล้ว เขาบอกว่าคุณจะได้รับความรักครั้งนี้ แล้วมันจะยิ่งใหญ่กับคุณมากๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆของคุณ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะนะคะ ในขณะที่คุณอาจจะปรงในเรื่องของความรักไม่คิดอะไรแล้ว เดี๋ยวคุณจะได้เจอความรักที่มั่นคงนะคะ เป็นรักต่างวัยนะ แต่เขาคุมคุณอยู่แน่นอนนะคะ เป็นคนเก่งนะ เป็นเศรษฐีค่ะทุกคน เป็นคนรวย รวยแบบตะโกนนะนะคะ อาฐานะแบบดีมากนะ จะเอาความรักมามอบให้คุณนะคะ เอาเรื่องดีๆเข้ามาให้คุณรู้สึกใจฟูนะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ด้วยนะ จริงใจนะคะ คนคนนี้แบบดั่งแก้วสารพัดนึกเลย ไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไร คนคนนี้นะคะ พร้อมให้ พร้อมจัดสรรให้ และตัวคุณจะมีทรวดทรงองค์เอวหุ่นที่งดงาม การลดความอ้วนจะทำได้สำเร็จ การปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์จะทำได้สำเร็จ คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองในเรื่องของบุคลิกภาพ และก็ชื่อเสียงของคุณก็จะโด่งดังขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงมากขึ้น บ้านช่องอะไรที่รกรุงรัง แล้วคุณรู้สึกหงุดหงิดมากเวลาเห็นแบบของละเกะละกะ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะเคลียร์เองได้ เพราะอาจจะด้วยสมาธิสั้น แล้วก็ ไม่ว่างพอไหนก็ต้องทำงานอย่างเงี้ยเหนื่อยนะคะเขาบอกว่ามันจะค่อยๆสะอาดมันจะค่อยๆถูกเคลียร์ออกไปจากบ้านของคุณทีละนิดทีละหน่อยนะคะแล้วก็คุณจะมีจิตใจที่กล้าหาญด้วยนะคะอืมนะจะมีคุณจะมีความมั่นใจในเรื่องของการแต่งตัวนะนะคะโอ้เขาบอกว่าพันพลังงานที่ยอดเยี่ยมมากๆสิ่งที่เบื้องบนนะคะอยากบอกกับพวกคุณเนี่ยนะคะเขาบอกว่า นี่แหละ นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องคิดมากอะไรใดๆแล้วจงอยู่อย่างมีความสุขแล้วฝึกสมาธิได้แล้วนะคะ นะสร้างบารมีให้กับตัวเองส่วนศัตรูเนาะก็ตาม ตาม วาระของเขาอะนะอืม สมควรสมควรที่จะได้รับ การลงโทษอย่างหนักเพราะว่าอยู่ไม่เป็นนะคะเขาเรียกว่าอยู่ไม่เป็นไม่เจียมเนื้อเจียมตัวนะคะ ไม่รู้กาลเทศะไม่รู้ผิดชอบชั่วดีแยกแยะไม่ได้ก็ต้องโดนจัดการทุกอย่างเหมือนโดนล็อกเป้าเอาไว้เรียบร้อยแล้วล็อกวันล็อกเป้าเรียบร้อยแล้วนะคะแต่หลักๆครูเห็นเลยเขาจะต้องหลบหนีอืมเขาจะต้องหลบหนีหลบหนีคดีความหลบหนีการถูกจับกุมหลบหนี คนที่คิดร้ายกับเขานะคะเขาจะต้องหายเข้าป่าหายไปเลยต้องไปหลบตรงนั้นหลบตรงนี้ต้องมีชีวิตที่ มันไม่มีความสุขยาก แบบแค้นแค้นมากเลยอะนะคะ เขาจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เขารักนั่นคือลูกนะคะลูก บุคคลที่เขารักจะต้องไปเผชิญกับความโดดเดี่ยวนะบางคนนะ อาจจะหลบหนีไม่ทันก็อาจจะโดนถูกจับติดคุกอะค่ะทุกคนแล้วโทษไม่ใช่เบาๆเลยนะคะ The Hangman คือโทษประหารนะ นะคะหรือติดคุกตลอดชีวิตอะหนักมากนะคะในสิ่งที่เขา เขาจะได้รับอะนะคะเขาถูกตัดสินออกมาแล้วผล กรรมของเขานั่นแหละค่ะนะคะเขาทำร้ายตัวเองทั้งนั้นนะคะ อืมเขาทำให้คุณต้องเลิกกันกับแฟนเขาทำให้คุณต้องไม่สมหวังกับความรักพลัดพรากจากความรักไปในอดีต นะคะทำให้ชีวิตของคุณติดขัดเขาก็จะต้องพลัดพรากจากคนที่เขารักมากที่สุดก็คือลูกของเขานะคะมันเป็นเรื่องของการถูกจองจำอย่างที่บอกว่าบางคนคือหนี หนีเข้าป่าหนีไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้หนีไปตามชายแดนอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนข้ามแดนไปเลยก็ได้นะคะ อ่ะแต่ไม่มีความสุขแน่นอนแต่ถ้าหนีไม่ทันเขาอาจจะโดนจับกุมในเรื่องของคุก นะคะในเรื่องของโทษระดับสูงเหมือนกันในเรื่อง โทษตลอดชีวิตหรือประหารไปเลยอะค่ะแบบหนักแสดงว่า ก็ <laughs> สิ่งที่เขาทำเนาะมันเริ่มผิดกฎหมายด้วยหลายอย่างอะค่ะอืมหลายๆอย่างนะมันเป็นวิบากกรรมที่เขาต้องโดนนะคะที่เขาเขาต้องเจอนะคะ ไม่มีใครช่วยอะไรเขาได้แล้วเขามีโอกาสที่จะหยุดในการทำชั่วตั้งนานแต่เขาไม่หยุดนะคุณดูเนี่ย The Hangman มาถึงสองสำรับเลยนั่นแปลว่า เขาจะโดนอะไรแบบแรงๆจึงๆแล้วก็ ไม่มีใครช่วยได้หรือในวันหนึ่งคุณอาจจะช่วยได้นะคะแต่คุณไม่ช่วยเพราะคุณเป็นคนรักความถูกต้องใครทำอะไรผิดก็ ก็รับหน้าที่ตรงนั้นไปอะไรเช่นนั้นนะคะนี่คือเรื่องราวนะคะของในส่วนของไพ่เล่าเรื่องนะคะในหัวข้อคือสิ่งที่เบื้องบนอยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะในค่ำคืนนี้นะก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆที่รับชมอยู่นะคะโอเคนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะคุณสอบถามรายละเอียดตามไลน์ที่แปะอยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆแล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ